สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทามแบบบอยนะครับ อันนี้ก็เป็นแก้วที่มันดูดติดกันนะครับพอดีล้างแล้วก็ไม่ได้ดึงออกนะครับ มันติดกันเนี่ยหลายคนอาจจะเจอปัญหาแก้วดูดติดกันแบบนี้นะครับ แล้วก็พยายามที่จะงัดออกนะครับ ผมเราจะไปทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่าแก้วเนี่ยมันอาจจะแตกได้นะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาแบบง่าย ๆ กันนะครับ ผม เริ่มแรกนะครับ ให้เราหาถ้วยมาสักหนึ่งใบนะครับเราก็เอาแก้วที่ดูดกันเนี่ยมาวางในถ้วยนะครับ แล้วทีนี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ ให้หาน้ำเย็นมาสักหนึ่งแก้วนะครับ ผม เมื่อได้น้ำเย็นมาแล้วครับเราก็เอาเทบนแก้วใบบนนะครับ ผม เทใส่เข้าไปเลย เมื่อได้แล้วนะครับ ต่อไปให้เราหาน้ำร้อนมานะครับ ผม เราจะเอาน้ำร้อนเนี่ยนะครับ มาเทใส่ถ้วยด้านล่างนะครับ ให้เราเทน้ำร้อนเนี่ยใส่ไปประมาณ เกือบเต็มถ้วยนะครับ ผม เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทิ้งแก้วไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะแก้วออกกัน เดี๋ยวเราไปดึงแก้วออกกันนะครับ ขยับนิดหนึ่งครับ โอเคครับผมออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เป็นง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่ใส่น้ำร้อนน้ำเย็นเข้าไปแค่นี้นะครับ เหตุผลที่มันออกง่ายๆก็เพราะว่าน้ำร้อนกับน้ำเย็นเนี่ยพอเมื่อใส่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีการหดตัวนะครับ เมื่อมีการหดตัวเนี่ยทำให้เกิดช่องว่างของตัวแก้ว เราก็สามารถดึงแก้วออกได้แบบง่าย ๆเลยนะครับ ผมนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขในการแก้วที่มันดูดกันนะครับ ผมใครมีปัญหาก็ลองนำแบบนี้ ไปใช้การแก้ไขปัญหากันได้นะครับ เราอย่าไปดึงแก้วออกนะครับ ผมเดี๋ยวแก้วมันจะบาดมือได้นะครับ โอเคคลิปนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ